บิตคอยน์อาจปรับฐานก่อนพุ่ง หนึ่งแสนห้าหมื่น ดอลลาร์ นักวิเคราะห์ชี้มีโอกาสที่ Bitcoin นะครับอาจจะร่วงลงมาปรับฐานก่อนที่จะพุ่งขึ้นแตะ หนึ่งแสนห้าหมื่น ดอลลาร์อย่างรุนแรงครับ ก็ราคา Bitcoin ครับแม้ว่าตอนนี้จะพุ่งขึ้นมาเหนือ สี่หมื่นสองพัน ดอลลาร์แล้วนะครับแล้วก็ได้รับได้สร้างกระแสนะให้กับตลาดคริปโตเป็นอย่างมากนะฮะก็ได้รับการต้อนรับเป็นอย่างดีในช่วงนี้นะฮะคนทยอยเข้ามากันเต็มเลยนะครับแต่ก็ดูเหมือนว่านักวิเคราะห์บางส่วนยังคงรู้สึกกังวลว่าราคาเหรียญอาจจะมีการดึงกลับมาในเร็วๆนี้นะครับ ตอนนี้ต้องบอกเลยครับว่าใครที่เทรดแบบฟิวเจอร์นะนะเทรดแบบสั้นๆอยู่ให้ระวังตัวกันให้ดีนะครับโดยเทรดเดอร์คริปโตอย่างคริสโตเฟอร์อิงส์ครับได้ออกมาแสดงความคิดเห็นของเขาผ่านวิดีโอล่าสุดบน YouTube นะครับว่าตลาดกระทิงของ Bitcoin รอบก่อนๆนั้นจะมีการลงมาพักตัวอยู่เสมอโดยราคาเหรียญเคยร่วงลงจาก หนึ่งหมื่นสี่พัน ดอลลาร์เหลือประมาณ สามพัน ดอลลาร์ครับอย่างไรก็ตามครับตัวเขาไม่ได้ปฏิเสธว่าแนวโน้มขาขึ้นของ Bitcoin ในในปัจจุบันเนี่ย ไม่แข็งแกร่งนะแต่ทว่าตอนนี้ตัวเหรียญมีการซื้อที่มากเกินไปครับและควรที่จะปรับฐานของตัวเองก่อนที่จะพุ่งขึ้นในระยะยาวได้อย่างไรก็ตามเขาได้ชี้ว่าความเป็นไปได้ที่จะมีก็ค่อนข้างต่ำนะครับเพราะว่าในปีหน้าจะมีเหตุการณ์สำคัญต่างๆที่ทำให้ราคาเนี่ยพุ่งขึ้นอย่างรุนแรงนะครับไม่ว่าจะเป็นการอนุมัติ Spot อี ที เอฟ นะซึ่ง อนุมัติหรือเปล่ายังไม่รู้นะครับหรือเหตุการณ์ Bitcoin Halving อันนี้แน่นอน Halving มีแน่นอนนะฮะจะส่งผลให้แนวโน้มของราคาเหรียญมีมากขึ้นไปอีกนะครับ ด้วยปัจจัยเหล่านี้ครับทำให้ตัวเขานี่คาดการณ์ว่า อี ที เอฟ เนี่ยจะส่งผลให้เงินไหลเข้ามาในตลาดเป็นจำนวนมากครับแล้วก็มีโอกาสที่ราคา Bitcoin จะพุ่งขึ้นไปอยู่ที่ช่วงประมาณ หนึ่งแสน ถึง หนึ่งแสนห้าหมื่น ดอลลาร์ ได้ภายในเดือนธันวาคมปีหน้านะครับหรือว่าธันวาคมปี สองพันยี่สิบสี่ นั่นเองนะครับ ก็ข้อมูลจาก CoinMarketCap ครับตอนนี้ราคา Bitcoin อยู่ที่ประมาณ สี่หมื่นสามพัน ดอลลาร์โดยประมาณนะครับก็ถือว่ายังขึ้นขึ้นลงลงอยู่ในช่วง สี่หมื่นสองพัน สี่หมื่นสามพัน อยู่นะครับตอนนี้ ก็อยากให้ใช้ความระมัดระวังกันนิดนึงนะฮะอย่าอย่าเพิ่งรีบแบบโอ้โหตื่นตัวตื่นเต้นนะกลัวตกขบวนอะไรขนาดนั้นเห็นราคามันพุ่งขึ้นพุ่งขึ้นพุ่งขึ้นเนี่ยช่วงนี้เมาชอบเข้ากันนักนะครับ ก็ถ้ามั่นใจซื้อไว้ก็ได้เพราะถ้าเกิดมั่นใจว่ามันจะขึ้นไปอีกกว่านี้นะครับแต่ถ้าเกิดว่ายังไม่รีบใจไม่ไม่ถึงพอนะฮะหรืออาจจะอยากจะใจเย็นอะไรอย่างเงี้ยก็รอดูนิดนึงนะฮะอาจจะแบ่งเงินสักก้อนหนึ่งมาซื้อในราคานี้และอีกสักก้อนหนึ่งไปซื้อในราคาที่อาจจะย่อลงไปอย่างเช่น สามหมื่น กว่าๆอะไรอย่างนี้ครับ แต่ ถ้าเกิดมันขึ้นไปแสนห้าจริง ราคา สี่หมื่น มันก็เป็นแค่ฐานฐานหนึ่งที่ไม่ได้สูงมากนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่วิจารณญาณของคุณก็แล้วกันนะ ใครอยากจะเสี่ยงจุดไหนลองดูก็แล้วกันนะครับผม เพราะว่าทุกการลงทุนมีความเสี่ยงนะครับ คิดเห็นยังไง คิดว่าราคาบิตคอยน์จะขึ้นไปไหม หรือว่าข่าวนี้มันกาวเกินไป คอมเมนต์เข้ามากันแล้วกันนะครับผม ก็ผมจะเอาข่าวแบบนี้มาฝากทุกวันนะ โดยเฉพาะเรื่องของบิตคอยน์เท่านั้นฮะ เอาเอาให้เรื่องเดียวเนี่ย เอาให้มันแบบขยี้ชัดๆกันไปเลยนะฮะ ก็ฝากด้วยนะกับรายการนี้นะฮะ BitcoinCrazy นะครับ บ้ากันที่สุดเรื่องของ Bitcoin ครับ เราเจอกันทุกวัน แปดโมงเช้านะครับ ทางช่องไทยทาวนะครับ เพราะทุกที่มีคนไทย เราจะทำคอนเทนต์ดีๆเพื่อคนไทยทั่วโลกให้ได้อัปเดตข่าวสารไปด้วยกันนะครับ ก็ฝาก support กันด้วยครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ใครยังไม่เคยกด กดได้เลยนะครับ แล้วก็สามารถเติมกำลังใจให้กันโดยการเติมเงินมาที่ True Money Wallet ด้านล่างนี้ หรือจะเป็นสมาชิกของช่องก็ได้นะครับ โดยการกดปุ่มจอยใต้คลิปนี้ครับ แล้วคุณก็เลือกเลยฮะว่าอยากจะเปย์แบบรายเดือนแบบไหน ขึ้นอยู่ความใจดีของคุณที่มีต่อผมนะครับ วันนี้ลาไปก่อน เจอกันใหม่พรุ่งนี้ครับ สวัสดีครับ